สารคดีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สภานายิกา สภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ข้าพเจ้าปลื้มใจที่คนไทยบริจาคโลหิตกันมาก จนเป็นที่สรรเสริญของชาวโลก เป็นเครื่องหมายแสดงว่า เราเป็นชนชาติที่มีความเมตตาสูง และมีความเจริญทางจิตใจสูง เมื่ออยู่ท่ามกลางคนไทย เราย่อมมั่นใจได้ว่า จะไม่มีใครล้มลงอยู่กลางถนน โดยไร้คนช่วยเหลืออย่างแน่นอน พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ วันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่มวลมนุษยชาติ ทั้งประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติ ทรงสนพระราชหฤทัยในงานส่งเสริมคุณภาพชีวิต การช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส การให้การรักษาพยาบาล การผลิตบุคลากรทางการแพทย์ และการพยาบาล การให้สถานที่พักรักษาเมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วย ให้ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนงานบริการโลหิตนานับประการ งานบริการโลหิตของประเทศไทยเริ่มต้นตั้งแต่การที่สภากาชาดไทยได้จัดตั้งแผนกบริการโลหิตขึ้นในกองวิทยาศาสตร์ สถานสวภาสภากาชาดไทย เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เพื่อสนองต่อข้อเสนอของกาชาดสากล ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ โดยไม่มีการซื้อขาย จากเดิมที่ยังมีการซื้อขายโลหิต จนค่อยๆเปลี่ยนแปลงมาเป็นผู้บริจาคโลหิต โดยไม่หวังผลตอบแทนมากขึ้น จนไม่มีการซื้อขายโลหิตในปัจจุบัน ห้องรับบริจาคโลหิตเพียงเล็กๆ จึงไม่เพียงพอต่อการรับบริจาคโลหิต หม่อมเจ้าปิยะรังสิตรังสิตพร้อมด้วยพระประยุรญาติได้ประทานเงินสร้างตึกเพื่อใช้ในงานบริการโลหิตให้ชื่อว่า ตึกรังสิตานุสรณ์ และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานเปิดตึกรังสิตานุสรณ์เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้ทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทยเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ประเทศไทยนั้นนับว่าโชคดีอย่างยิ่ง ด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงสนพระราชหฤทัยสนับสนุนงานด้านบริการโลหิตและการบริจาคโลหิต ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณในหมู่ประชาชนชาวไทยอย่างแพร่หลาย โดยทรงยกย่องสรรเสริญผู้บริจาคโลหิตด้วยการเสด็จพระราชดำเนิน พระราชทานเข็มที่ระลึกให้ผู้บริจาคโลหิตครั้งแรก เมื่อวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด และได้เสด็จพระราชดำเนินมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลายาวนาน และทรงมีพระราชดำรัสขอบคุณผู้บริจาคโลหิตทุกครั้งที่เสด็จ ยังความปลาบปลื้มเป็นล้นพ้น ซึ่งเป็นกำลังใจแก่ผู้บริจาคโลหิตที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นอย่างมาก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย ทรงทำให้งานบริการโลหิตของประเทศก้าวหน้า ปรับเปลี่ยน และพัฒนางานด้านต่างๆ เป็นที่เชื่อถือและยอมรับของนานาอารยประเทศ อาทิ ห้องปฏิบัติการตรวจโลหิตที่ทันสมัย มีโรงงานผลิตถุงบรรจุโลหิต มีการผลิตน้ำยาตรวจหมู่โลหิต และผลิตผลิตภัณฑ์โลหิตมากมาย เพื่อนำไปช่วยผู้ป่วยในการรักษาพยาบาล และมีผู้บริจาคโลหิตเพิ่มมากขึ้น แต่ยังไม่เพียงพอต่อการรักษาพยาบาล โดยรัฐบาลฝรั่งเศสจัดให้การสนับสนุนในการสร้างอาคารรับบริจาคโลหิตหลังใหม่ และยังได้มอบรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ เพื่อใช้ในการรับบริจาคโลหิตนอกสถานที่ ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สภานายิกา สภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคาร ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ในโอกาสนี้ทั้งสองพระองค์ทรงทอดพระเนตรการรับบริจาคโลหิตภายในอาคารศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ และทรงมีพระราชปฏิสันถานกับผู้บริจาคโลหิตที่ได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด ยังความปลาบปลื้มอิ่มเอมใจแก่ผู้บริจาคโลหิตเป็นอย่างมาก และในปัจจุบันได้สร้างอาคารขึ้นเพื่อทดแทนอาคารหลังเดิม ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติได้ย้ายงานรับบริจาคโลหิตมาปฏิบัติงาน ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถเป็นวันแรก และจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย ได้รับโลหิตจำนวน สองพันสอง ยูนิต วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถ และทรงพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานนามว่า อาคารเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถ ปัจจุบัน อาคารเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถ เป็นอาคารที่ทำการของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ซึ่งเป็นสถานที่ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตลอดจนการพัฒนาทางด้านวิชาการ เพื่อให้มีปริมาณโลหิตเพียงพอ ปลอดภัย และมีคุณภาพสูงสุด เพื่อนำไปใช้รักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ
การได้มาบริจาคเลือดก็เหมือนได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ มีความสุขทุกครั้งในการที่เราได้มาบริจาค เราได้ช่วยคนที่เขากำลังลำบาก เราเหมือนเราให้ได้ให้ชีวิตใหม่กับเขา ก็คืออยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มีความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจ ก็อยากจะให้มาช่วยกันบริจาคโลหิตนะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระราชินีของเรานะคะ
โดยส่วนตัวก็เป็นคนที่อยากให้อะไรกับสังคมบ้างนะครับ ก็ครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาบริจาค ก็อยากเชิญชวนนะครับ ทุกๆท่านพี่น้องคนไทยได้มาร่วมบริจาคโลหิต เพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมเพื่อนมนุษย์ที่กำลังรอคอยกรุ๊ปเลือดต่างๆนะครับ เพื่อถวายให้กับสมเด็จพระนางเจ้าของเรานะครับ
เนื่องในวโรกาสมหามงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงขอเชิญชวนปวงชนชาวไทย ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ น้อมจิตบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติมหาราชินี สภานายิกา สภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา